สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดถนนคนเดินริมมูลอุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมผมมาเจออาหารนี่แหละอะไรก็ไม่รู้แหละมาถามแม่ค้าดูสวัสดีครับแม่ค้า ครับอันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
ด้วงมะพร้าวจ้ะ
ด้วงมะพร้าวเหรอครับมันกินได้ใช่ไหมครับ
กินได้
อร่อยไหม
อร่อย
ทีนี้ตัวนี้อันนี้จานละเท่าไหร่ครับแม่ค้า
30
เดี๋ยวผมเอาจานหนึ่งนะครับหยิบได้เลยใช่ไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ30 บาทเดี๋ยวผมจะลองถ้ากินต้องใส่นั้นก่อนใช่ไหมให้แม่ค้าฉีดใส่ก่อนผมจะลองชิมให้ทุกท่านดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ มันต้องใส่ พริกไทยใช่ไหมครับแล้วก็ซอสใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ด้วงมะพร้าวเป็นบ่ครับเนี่ย ด้วงมะพร้าวนะครับเอามาวางตรงนี้แหละผมจะกินตรงนี้แหละให้ดูเลย ด้วงมะพร้าวนะครับคุณผู้ชมมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาแล้ววางตรงนี้ได้นะแม่ค้านะ คุณผู้ชม นี่ครับ ผมสิลองซีมเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้มันเป็นจังซี่บ่ ฮะ ฮะ นี่ว่าดู มันก็เป็นมันๆครับเดี๋ยวลองเบิ่งใหม่อีกก่อนพี่น้องจะคำหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เวลาที่เรากัดเข้าไปมันก็จะมีเหมือนน้ำมันเป็นน้ำอะไรมัน ก็ พี่น้องครับ อ่ะนี่ครับพี่น้อง เพิ่นเอื้อนว่าด้วงมะพร้าวนะครับพี่น้องครับ ร้านเพิ่นก็สิมีขายตัวนี้อิหยังครับแม่ค้าเนี่ย ก็มีตั๊กแตน โอ้มีอาหารแบบแปลกๆหวานๆเท่าหลายอย่างเลยนะครับพี่น้องครับ ที่ผมซิมให้พี่น้องเบิ่งนี่คือเอิ้นว่าด้วงมะพร้าวด้วยพี่น้องอ่ะ สรุปว่าก็แซ่บอยู่นะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ